ปูลงไปเลยครับ เยอะมากน้ำจิ้มซีฟู้ดอะสดมากคือยังเป็นสีฟ้าเลยนี่ อืม อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บวันนี้เราก็จะมากินของแซ่บๆกันอีกแล้วลองดองยำนะครับ
ตรงนี้เป็นเซต
นี่ก็มีแซลมอนที่เป็นเซตมาใหม่นะครับเนาะมาใหม่จากทางร้านเลยนะครับ แล้วก็มีกุ้งนี่ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับ แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็อันนี้เป็นยำรวมทะเลนะครับ แล้วก็มีของคายเผ็ดตรงนี้ด้วยนะ เป็นกล้วยย่างกล้วยทับครับ แล้วก็มีข้าวสวยตรงนี้ครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีผัก green oak red oak ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็มีสาหร่ายนะครับ มาครับเรามากินกันเลยอยู่ข้างนี้ครับ วันนี้ไม่ลืมแมลงสิ้นนะครับมา มากินก่อนขอเป็นแซลมอนเมนูใหม่เลยละกันนะครับ นี่เมนูใหม่ทางร้านส่งมาให้กินนะครับ ข้าวร้อนๆหืมแผ่นแบบ ชิ้นใหญ่มากนะแซลมอนเนี่ยครับ ชิ้นเบ้อเริ่ม โอ้โห ใหญ่กว่าสาหร่ายอะ อ่ะตัวครับ นี่กุ้งก็ตัวใหญ่ ร้านนี้มีแต่ของใหญ่ๆลงไปเลยครับ เยอะมากน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ มาครับทุกคนคำแรกขอมอบให้ทุกคนเลยนะครับ นี่ อืม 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 หอมมาก หอมแซลมอนกับกุ้งมากครับ ขอตามด้วยผัก เห็นน้ำจิ้มเลยใส่อย่างเงี้ยแต่แซ่บนะ แซ่บเปรี้ยวเลยล่ะ แซ่บมาก อืม ต้องอีกคำ ใหญ่จริงนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดล่างไปเลยครับ อืม ไม่ต้องพูดถึงความสดนะครับเนาะ ของแบบเนี้ยสดอยู่แล้ว ชอบที่เขาให้แซลมอนมาชิ้นแบบชิ้นใหญ่มากนะ นี่ ชิ้นใหญ่จริง ชิ้นใหญ่มาก มาลองชิมยำมันบ้างครับ ยำเนี่ย ผมอ่ะกินหลายรอบแล้วแหละเนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเนี่ย ยำที่ผมบอกว่าซื้อในร้านอุตรดิตถ์ที่สั่งในแกร็บอะนะครับ สั่งหลายรอบแล้ว นี่เป็นยำรวมทะเลนะครับ อืมดูความสดนะครับ ขอให้ดูตรงนี้นะครับ กุ้งเนาะ เอ้ย ปูนะครับ ดูสีนะครับ สดมาก คือยังเป็นสีฟ้าเลยนี่ ซึ่งสีฟ้าสีม่วงเลย นี่ความสดนะครับ อืม ความหวานไม่ต้องพูดถึง หวานมากใครอยู่อุตรดิตถ์อย่าลืมไปตำกันนะครับ ไปตามซื้อกันได้นะโอเคอันนี้กุ้งในยำนะครับ นี่ผมก็มาจิ้มจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นะ นี่ น้ำจิ้มยืดมาก อิจฉาผมไหมทุกคน <laughs> กุ้งกรุบมาก แซลมอน หนึ่งแผ่น กุ้ง หนึ่งตัว บีบไปเลยครับ บีบแต่เนื้อนะ นี่ น้ำจิ้ม ต้องเทราดแล้วครับแบบนี้ มาครับทุกคน คำนี้ฟินแน่ อืม ลองดองยำนะครับทุกคนอย่าลืม ที่สำคัญสามารถสั่ง Grab สั่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าโครงการเราชนะคนละครึ่งเนี้ยมีนะครับ สบาย ไปกินแบบฟรีๆ รัฐบาลจ่ายให้ หวานมาก พูดบ้าง อืม ตอนไหนก็ไม่มารถไฟอะ ผมถ่ายคลิปปุ๊บมาปั๊บเลย ไม่เป็นไร อืม ยำก็แซ่บ คลิปนี้พูดน้อยนะ เพราะมันอร่อยจริงๆนะครับ อืมคลิปนี้ใครเป็นคนอุตรดิตถ์หรือว่าเป็นคนที่ใกล้เคียงอุตรดิตถ์ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะมาพูดคุยกันว่าอยู่อุตรดิตถ์เคยทานหรือยัง กุ้งเขาทำยังไงให้มันกรึบขนาดเนี้ย กรุบมาก กุ้งกับแซลมอนใส่น้ำจิ้ม เราจะกินแบบเกาหลีนะครับ ครับเอาผักใหญ่ๆนะ หนึ่ง สองสาม อืม ของเขาดีครับ กินแบบไหนก็อร่อย ที่สำคัญคือหอมหอมซอสมากซอสที่เขาดองนะครับ ขอแซลมอน ไปลงในน้ำยำดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> นะครับ แซลมอนแล้วก็หอม อืม มาครับ ใครเป็นบ้างเอ่ย กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนะครับนี่ ส่วนใหญ่พ่อแม่ผมจะเป็นนะครับนี่ แล้วก็เมนูนี้ นี่เลยครับ กล้วยย่าง กล้วยทับ กล้วยทับ บ้านมันเรียกว่าอะไรกัน ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่ากล้วยทับเนาะ กล้วยย่าง นี่ครับ กินแก้เผ็ดนะครับเนาะ เผ็ดๆก็ต้องมากินนี้ ที่ร้านก็มีนะครับ เป็นกล้วยทับอย่างนี้นะ ที่ร้านเขาเนาะ ครับอืม หอมน้ำตาลมาก น้ำตาลมะพร้าวที่เขาเคี่ยวครับ ลองดองยำอุตรดิตถ์นะครับ ตลาดห้าหน้ามอนะครับเนาะ ตลาดห้าหน้ามออยู่ใกล้ตรงนี้นี่เองนะครับเนาะ สำหรับเพื่อนๆก็สามารถสั่งในแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับ ที่ลองดองยำเขาร่วมรายการเนาะ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละครึ่งหรือว่าเราชนะร้านก็มีร่วมรายการนะครับนี่นะครับจำกันไว้เลย ลองดองยำอุตรดิตถ์นะครับนี่ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลองทานนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะ ก็ก็เป็นเพจ Facebook ของลองดองยำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อแล้วสั่งซื้อหรือว่าไปสอบถามอะไรอย่างเงี้ยไปสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอันนี้เมนูนี้ราคาเท่าไหร่หรือว่าอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ราคาอยู่อุตรดิตถ์ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ลองเม้นต์มานะครับ บ๊ายบาย